สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวจอยนะครับ เป็นตัว ipega นะครับ แบรนด์ ipega ตรงนี้นะฮะ ก็อันนี้จะเป็นรุ่นใหม่ที่ทาง ipega เขาส่งมานะครับ โดยตัวเนี้ยรหัสนะครับของจอย ipega นะครับ gen ที่แล้วจะเป็นรหัส เก้าหนึ่ง นำนะครับ ก็รหัสนะครับก็ให้ดูจากหลังกล่องนะครับ ถ้าเป็น gen สองก็คือจะเป็นรหัส เก้าสอง นำนะครับ โดยวันนี้นะครับผมก็เอามาถึง สาม รุ่นเลยนะครับ ซึ่ง สาม รุ่นนี้ก็จะมีข้อแตกต่างกันนะครับ บนสุดเลยนะครับที่เหมือน Nintendo นะครับ ก็ ipega เก้าสองหนึ่งเจ็ด นะครับ ตัวนี้จะเป็น ipega เก้าสองหนึ่งแปด นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น ipega เก้าสองสองศูนย์ นะครับ ข้อแตกต่างนะครับสองตัวนี้นะครับดูจากดีไซน์แล้วก็สีสันต่างกันเล็กน้อยนะครับ ก็คือตัวจอยเหมือนกันหมดเลย ต่างกันแค่ว่าตัวนี้ปุ่มจะสีทองแล้วก็ตัวนี้จะสีเงินนะครับอ่าเริ่มจากตัวนี้ครับก็จะเป็นตัว ipega เก้าสองหนึ่งแปด นะครับ โดยจะเห็นว่าเป็นปุ่มสีทองนะครับ แล้วก็จะมีอ่าตัว ยู เอส บี receiver นะครับ ก็คือตัวเชื่อมต่อ wireless นะครับระยะไกล โดยที่เราใช้เล่นกับคอม ซึ่งเป็นการเชื่อมต่อไร้สายนะครับ ก็ทำให้เราเล่นห่างจากจอได้โดยไม่มีสายมารบกวนนะครับ แล้วก็บอกกันว่า สาม ตัวนี้มันต่อตรงได้นะครับ ก็คือการใช้สายชาร์จเนี่ยแหละครับ แล้วก็เชื่อมต่อไปที่พอร์ตคอมได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ ผมจะมารีวิวเจ้า สอง ตัวนี้ก่อน จะเลือกสักกล่องหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกัน มันต่างกันแค่ ยู เอส บี กับสีเองนะครับ ฟังก์ชันที่เขาเพิ่มขึ้นมาใน gen นี้นะฮะก็คือตัว Turbo Function นะครับ แล้วก็อันที่สองนะครับเขาเขียนว่าเป็น with Telescope ก็อันที่ สาม เป็น Programmable เหมือนอ่าอารมณ์เหมือน macro นะครับ อันที่สี่นะครับ อันนี้เจ๋งเลยนะครับ ก็คือระบบสั่นนะครับ ซึ่งสองตัวนี้มีระบบสั่นเหมือนกันทั้งคู่เลยครับ ก็คือสเปคมันเท่ากันเลย ต่างกันแค่ ยู เอส บี กับไม่ ยู เอส บี นะครับ ก็เวลาเลือกซื้อก็ตัวนี้จบกว่านะครับ ตัวทางซ้ายมือของผมเนี่ย ส่วนตัวเนี้ยถ้าแบบใครอยากประหยัดไม่มีคอมก็ใช้ตัวนี้ดีกว่านะครับ โอเค เรามาดูที่หลังกล่องนะครับ หลังกล่องก็จะเขียนตรงนี้นะครับ ก็เป็นชื่อรหัสของรุ่นตัวนั้นนะครับ แล้วก็ปุ่มต่างๆนะครับ จะเห็นได้ว่าปุ่มเนี่ยเพิ่มมาจาก gen ก่อนเยอะเลยนะครับ มีปุ่มเขาเขียนว่า แซด อาร์ นะครับ แล้วก็ แซด แอล เอส โฟร์ เอส สาม นะครับ เอส สี่ นะครับ ก็คือมีปุ่มข้างหลังเพิ่มมานะครับทำให้เรามี mechanic ในการเล่นเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ระบบที่ support นะครับ เขียนว่า Android นะครับ แล้วก็ iOS Mobile Phone นะครับ แล้วก็ พี สาม น่าจะเหมือนเป็น พี เอส สาม นะครับ แล้วก็ Nintendo Switch นะครับ แล้วก็ พี ซี Computer หลักๆ ก็คือ Android iOS แล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับ ที่ผมอยากแนะนำนะครับผม แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ที่ผมหยิบออกไปตอนแรกนะครับ ก็คือจอยประเภทแบบประกบข้างนะครับ คล้ายๆ Nintendo นะครับ แต่ว่าเล่นกับมือถือนะครับ สเปคถามว่าเหมือนกันไหม ไม่เหมือนนะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่มีระบบสั่นนะครับ แล้วก็ Turbo Function ก็ไม่มีนะครับ ก็ macro ก็ไม่มีนะครับ แล้วมันมีดีอะไรก็คือด้วยรูปรูปลักษณ์มันนะครับ มันค่อนข้างแบบทำให้เราเล่นง่ายนะครับ แล้วก็จอยอยู่ตรงกลางนะครับ อ่า มันให้อารมณ์เหมือนการเล่นเกมแบบอ่าเล่น Nintendo หรือเล่นจอยเกมเก่าๆนะครับ มันแล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ว่าบอกก่อนว่าไม่มี สี่ ฟังก์ชันนี้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับมาดูด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นชื่อรุ่นนะครับ เก้าสองหนึ่งเจ็ด เขียนไว้ว่า support เหมือนกันนะครับ ก็คือ Android iOS พี สาม เนี่ยเขียนเหมือนกันเลยครับ พี ซี ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ unbox กล่องทั้ง สาม รุ่นออกมาแล้วนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น เก้าสองหนึ่งแปด นะครับ ตัวนี้จะเป็น เก้าสองสองศูนย์ นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น เก้าสองหนึ่งเจ็ด นะครับ โดยในกล่องก็จะมีจอยนะครับ อ่า จอยแบบนี้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะมีความต่างกับเพื่อนก็คือมี ยู เอส บี receiver ให้ด้วยนะฮะ ก็อย่างที่บอกนะครับไว้เล่นกับคอมพิวเตอร์แบบไร้สายนะครับ ก็ทุกตัวจะแถมสาย Type C นะครับ ซึ่งเป็นสายชาร์จสมัยใหม่นะฮะ เดี๋ยวนี้เขาจะเป็น Type C กันหมดแล้วนะครับ ครับผมก็มาดูกันที่ตัวจอยนะครับ ว่ามันทำ มาดีกว่า gen ที่แล้วนะครับ gen ที่แล้วจะเป็นพลาสติกแบบกองแกงไปหน่อยนะฮะอ่าอันนี้ก็พรีเมียมขึ้นนะครับ ก็วัสดุแข็งแรงอารมณ์แบบทนมือทนเท้านะครับ ซึ่ง สองตัวเนี้ยเหมือนกันหมดเลย ต่างกันที่ผมบอกนะครับก็คือสีของปุ่มแล้วก็ receiver นะฮะ feeling มันก็จะแข็งๆนะครับ ถ้าใครเคยเล่นจอยแพงๆมาหน่อยนะฮะ เช่นจอย Xbox เนี่ย feeling เขาจะปุ่มเขาจะนิ่มกว่านะครับ แต่ว่าข้อดีของปุ่มแข็งก็คือ มันทำให้เรากดได้แม่นนะ แบบไม่ลั่นอ่ะ เวลาเราถ้าปุ่มมันนิ่มไปเวลาเรากด skill หรือกดอะไรเงี้ยมันมันจะลั่นได้ ปุ่มแข็งเนี่ยกดปุ๊บมันรู้เลยว่าเรากดลงไปแล้วแต่ข้อเสียนะครับของปุ่มแข็งก็คือถ้าเล่นไปนานๆนะครับ มันก็จะทำให้เราปวดนิ้วได้นะครับ ต่อมาเรามาดูน้องเล็กสุดครับ ผมจะเรียกตัวนี้เป็นน้องเล็กสุดนะครับ ปุ่มจะเล็กกว่ารุ่นพี่นะฮะ feeling ในการกดก็แข็งๆเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าสปริงเนี่ยผมว่ามันมันดีกว่า สอง ตัวนี้นะฮะ คือมันดีดมือดีกว่า ดูดดีดนิ้วมากเลยนะ กดไปปุ๊บมันเด้งปั๊บเลยนะฮะเนี่ยก็รองรับมือถือได้ถึง หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ ตัวนี้นะฮะ ลูกค้าลองเช็คก่อนนะครับ ต้อง หกจุดเจ็ด เท่านั้นนะฮะ สูงสุดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น controller ทั่วไปนะครับที่มีปุ่ม อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง นะครับ แอล หนึ่ง อาร์ สอง แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ก็มี D-pad ตรงนี้ โอเคครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ โดยทั้ง สาม จอยเนี้ยแอปหลักของมันก็คือแอป ShootingPlus นะครับ สามารถหาโหลดได้ใน Play Store นะครับของ Android นะครับ แล้วก็มีอีกแอปหนึ่งชื่อว่า Octopus นะครับ โดยผมจะลง detail นิดนึงก็คือ ShootingPlus เนี่ยเป็นแอปฟรี ข้อดีของมันคือเล่นได้ทุกเกมเลยใน Store นะครับ สามารถ mapping ได้หมดเลยนะครับ เซตปุ่มอะไรเข้าไป หรือแม้กระทั่งเกมนั้นไม่รองรับจอยนะครับตัวแอปก็สามารถ mapping ปุ่มเข้าไปได้นะครับ ส่วนข้อเสียคือมันเชื่อมต่อกับ Android ไม่ได้ชิปชิปหนึ่งนะครับ ก็คือ MediaTek เนี่ยจะไม่ได้นะครับ เป็นชิปยี่ห้อเดียวที่แอปมันไม่ support นะครับ ใครที่ใช้ MediaTek เนี่ยมันสามารถเลี่ยงไปใช้แอป Octopus นะครับ เป็นแอปที่จ่ายครั้งเดียวก็จบเลยนะครับ ซึ่งแอปเนี้ยข้อดีของมันนะครับคือไม่เกี่ยงไม่เกี่ยงชิปนะครับ ข้อเสียของมันก็คือเสียตังค์นี่แหละ แล้วก็เล่นไม่ได้ทุกเกม บางเกมเขาไม่อนุญาตให้พวกจอยเข้าไปนะครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ บางเกมแบบฝืนเข้าไปแล้วอาจจะโดนแบนได้นะครับ แต่ถ้าเรากลับมาที่แอป ShootingPlus ShootingPlus จะไม่โดนจับนะครับ เพราะนั้นคือสบายใจได้เลยว่าเล่นได้ทุกเกมแน่นอนนะครับ โอเค หลังจากเราอธิบายกันเรื่องแอปทั้งสองแอปไปแล้วนะครับ ยังมีอีกโหมดหนึ่งนะครับที่อยากจะพูดถึงก็คือเขาเรียกว่าโหมด Standard ของจอยนะครับ โหมด Standard ของจอยก็คือมันจะใช้เชื่อมต่อเล่นเกมที่รองรับจอยอยู่แล้วนะครับ จะยกตัวอย่างง่ายๆอย่างพวก Emulator พวก พี เอส วัน นะครับ พี พี เอส พี พี นะครับ พวกเกมเก่าๆ พวกนี้มันจะรองรับจอยอยู่แล้ว แค่เราเชื่อมต่อเข้าไปในโหมด Standard ตัวจอยมันก็ทำการรองรับอยู่แล้วเนาะ ก็แบบเชื่อมต่อปุ๊บก็เล่นได้เลย ไม่ต้องมา mapping ปุ่มผ่านแอป ShootingPlus หรือ Octopus ใดๆเลย อ่ะก็ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ติ่งไว้นิดนึงนะครับสำหรับใครที่ใช้ iOS เนี่ยหน้ากล่องมันอาจจะเขียนว่า support iOS นะครับ แต่ว่าถ้าไปดูในคู่มือแล้วเขาจะเขียนว่า support iOS ต่ำกว่าเวอร์ชัน สิบสามจุดสี่ นะครับ ฉะนั้นผมจะตีไปเลยว่ามันใช้กับ iOS ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครซื้อเนี่ยควรตรวจสอบดีๆนะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมจะไปสอนวิธีเชื่อมต่อนะครับ โอเค ไปกันเลย ครับผมวิธีเชื่อมต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนนะครับ ทุกตัวกดเหมือนกันเลยนะครับ เวลาเชื่อมต่อจะอธิบายอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเชื่อมในแอป ShootingPlus นะครับ เราจะต้องกดปุ่ม A นะครับ ค้างนะครับ ค้างไว้ก่อนเลย แล้วเราก็กดปุ่ม Home นะฮะ อ่าอย่างนี้นะฮะ ไฟมันก็จะพริบที่อ่าเลขหนึ่งนะฮะ ก็คือเป็นโหมดสำหรับการเล่นบนแอป ShootingPlus นะครับ ซึ่งเหมือนกันเลยนะฮะทุกรุ่น แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวน้องเล็กนะครับ ก็จะมีปุ่ม Home อยู่ตรงนี้นะครับ เล็กๆนะครับ เหมือนกันเลยครับ กด A แล้วก็กด กดปุ่ม Home ค้างนะครับ อ่า แค่นี้แหละครับ มันก็จะเป็นการปล่อยสัญญาณออกมานะครับ ถ้าไฟมันกระพริบอย่างเงี้ย ก็คือมันปล่อยสัญญาณบลูทูธอยู่นะครับ เราก็แค่เอาโทรศัพท์มาจับคู่นะครับ ก็จะเห็นเนี่ยครับทั้งสามรุ่นเลยนะฮะ พี จี นะครับ แล้วเรากดเชื่อมต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อไปที่ตัว เก้าสองหนึ่งแปด นะครับ จอยก็จะสั่นว่า เออ เราเชื่อมต่อแล้วนะครับ พอเชื่อมต่อปุ๊บไฟเลดแรกมันก็จะค้างอย่างนี้นะฮะ ถ้าจอยใครกระพริบเนี่ย ก็คือยังไม่เชื่อมต่อ แต่ถ้ากระพริบค้างเนี่ย ก็คือเชื่อมต่อนะครับ บางคนถามว่า อ้าวพี่ทำไมผมกลับมาเล่นแล้วทำไมมันไม่ปล่อยบลูทูธ ก็คือเราอาจจะเชื่อมดีไว้กับอุปกรณ์อื่นไว้ เช่นเราอาจจะเชื่อมต่อกับมือถือเครื่องอื่นไว้แล้วเราไม่ได้ไปลบมันนะฮะ ลบ unpair มันนะฮะ มันก็จะ auto เชื่อมต่อเวลาเราใช้งานครั้งต่อไปนะครับ ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะทั้งสามตัวก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ พอเชื่อมต่อปุ๊บ เราก็โหลดแอป ShootingPlus นะครับใน Store ขึ้นมาแล้วเราก็ run มัน ถ้ามันมีข้อความอะไรขึ้นอนุญาตเราก็กดอนุญาตทั้งหมดนะครับโอเคครับ พอมันเชื่อมต่อมันจะขึ้นสีเขียวตรงนี้นะครับ ว่ามันเชื่อมต่ออุปกรณ์ใดอยู่นะครับ ตัว Pop up ตรงนี้นะครับ มันต้องมีนะครับสำหรับการ setting ปุ่มนะครับ ซึ่งบางคนโหลดแอปมาแล้วเชื่อมต่อแล้วไอ้ตรงนี้ไม่มีนะครับ ต้องเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็กดติดตั้งนะครับ แล้วก็คำว่าลูกบอลลอยน้ำนะครับ ตรงนี้นะปิดเปิดได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ต้องเปิดไปนะครับ มันก็จะลอยตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือตัว setting ของ ShootingPlus นะครับ หลังจากที่เราเชื่อมต่อแอป ShootingPlus นะครับ แล้วก็มีไอคอนตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็แค่นะครับพับแอปลงไปนะครับ แล้วก็กดเข้าเกมที่เราจะเล่นได้เลยนะครับ จะลองเป็นโปเกมอน Unite นะฮะ นะครับ ไอคอนก็จะลอยอยู่อย่างนี้นะครับ ผมจะเข้าเกมนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในโหมดฝึกแล้วนะครับ ซึ่งวิธีเซตปุ่มนะครับ เพียงแค่เรากดที่ไอคอนนี้นะครับ หรือเรากดปุ่ม Start หรือ Select ก็ได้นะครับ นี่นะ อ่ะกด Start จะเป็นการ Setting นะครับ นี่นะ ก็จะเห็นนะครับว่ามันจะมีปุ่มต่างๆมากมายที่เขาเซตมาแล้วนะครับ แต่ว่าผมแนะนำให้เซตใหม่ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันโทรศัพท์แต่ละรุ่นหน้าจอมันไม่เหมือนกันนะครับ โอเค หลังจากที่เราขึ้นมาแบบนี้แล้วกดคำว่าใหม่นะครับ เป็นการรีเซ็ตปุ่มทั้งหมดเลยนะครับ เวลาเราจะ add ปุ่มอะไรเข้าไป เพียงแค่เรากดปุ่มนั้นนะฮะ เช่นผมต้องการอนาล็อกฝั่งซ้ายนะครับ คือปุ่มเดินใช่ไหมครับ เรากด มันก็จะขึ้นมากลางจอตรงนี้นะครับ แล้วก็กด แล้วเราก็ลากมาที่ตำแหน่งนะครับ อันนี้ก็คืออ่าอนาล็อกขวานะครับ แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้นะฮะ เพราะว่าเกมนี้มันไม่ได้ใช้อนาล็อกขวานะครับ แล้วผมก็ใส่ skill ไว้ที่ปุ่ม อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง นะครับ กดนะครับผม แล้วปุ่ม เมื่อ mapping เสร็จแล้วเราก็ save นะครับ กดคำว่าบันทึกนะครับ นี่เราก็จะขยับได้นะฮะ ก็คือผมเอาปุ่มนี้เป็นปุ่มตีธรรมดาใช่ไหมฮะเนี่ยฮะ นะ มันก็จะกดไปตามตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วบางคนถามว่าถ้าพี่ถ้าผมเอาไปเล่น MOBA แล้ว ถ้าผมจะเซตให้มันทิศทาง ทิศทาง skill นะครับ ได้หรือไม่ก็ทำได้นะครับ จริงๆมัน custom ได้นะครับ แต่อาจจะต้องศึกษากันนิดนึง อย่างผมจะใช้ skill หนึ่งนะฮะ ที่เซตไว้ที่ แอล บี ผมกดที่มันหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ให้มันไปผูกคันโยกซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ ผมจะผูกคันโยกซ้ายนะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ ทีนี้ผมกด แอล ที นะครับ นี่แล้วผมก็จะ หมุน skill ได้ตามทิศทางแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ ซึ่งทั้งสามจอยนะครับ ใช้งานเหมือนกันหมดเลยนะครับ ครับผมสำหรับแอป ShootingPlus นะครับ ก็รีวิวสั้นๆก็ประมาณนี้นะครับ การใช้งานนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ เพียงแค่เรากด A นะครับ ย้ำว่า A นะครับ กับแอป ShootingPlus นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะสอนอีกแอปหนึ่งนะครับ Octopus นะครับ หรือแอปปลาหมึกนะครับ อีกโหมดหนึ่งของจอยสามตัวนี้นะฮะ ShootingPlus นะครับ จะใช้ปุ่ม A นะครับ แต่ว่าแอปนี้นะครับ ก็จะใช้ X นะครับ แทนนะครับ ก็กด X แล้วก็กดตัว Home นะครับ จะสังเกตได้ว่าไฟเหล็กข้างล่างนะครับ หรือเลขสองมันจะกระพริบนะครับ โอเค เราก็เข้ามาที่โทรศัพท์นะครับ เชื่อมต่อเรียบร้อยนะฮะ ทีนี้เราก็เข้าไปที่แอป Octopus นะครับ มันก็จะเขียนว่าเชื่อมต่อแล้วนะ เก้าสองสองศูนย์ นะครับ แบบนี้นะฮะ สังเกตได้ว่าอันนี้เราต้อง add เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเป็น Ragnarok ดูนะฮะ Ragnarok เหมือนจะเข้าได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าดูนะฮะ อ่ะ ตอนนี้ผมก็มาอยู่กับเกม Ragnarok นะครับ ซึ่งเกม Ragnarok ก็ใช้กับแอป Octopus ได้นะครับ โอเค เมื่อเราเข้ามานะฮะ สังเกตนะครับ มันจะเป็นรูปปลาหมึกเล็กๆเนี่ยฮะ ปลาหมึก นะครับผม นะครับ ปลาหมึก เรากดนะครับ เรากดบวก เราก็จะเจอปุ่มต่างๆนะครับ แล้วก็ mapping เหมือน ShootingPlus เลยนะฮะ ก็จะ map คร่าวๆนะครับ อันนี้ key ก็คือปุ่ม ปุ่มตีนะฮะ ก็คือผมจะเอาตั้งเป็น X แล้วกันนะฮะ แล้วก็ปุ่มมันก็ custom ได้เหมือนตัว ShootingPlus นะฮะ ซึ่งเราต้องกดนะครับ รูปเฟืองนะฮะ มันจะ custom ได้นะฮะ กด save นะครับ นี่เราก็จะขยับได้นะครับ ผมตั้ง X ไว้ตีนะครับ โนวิดผมก็จะตีอย่างนี้นะฮะ ครับ ข้อแตกต่างระหว่างสองแอปนะครับ ก็คือ ShootingPlus นะครับ เล่นได้ทุกเกมเลย ส่วน Octopus นะครับ เล่นไม่ได้ทุกเกมนะครับ อันนี้จะต้องหาข้อมูลนิดนึงนะครับ หรือสอบถามมาที่ทางร้านนะครับว่าเล่นเกมนี้เกมนั้นได้ไหมครับ ต่อมาผมจะไปสอนฟังก์ชันของจอยนะครับ ซึ่งมันแตกต่างจากยี่ห้ออื่นยังไงนะครับ เรามาพูดถึงฟังก์ชัน Turbo ก่อนนะฮะ ความสามารถของ Turbo นะครับ ผมจะเปลี่ยนปุ่ม X เป็นปุ่มรัวนะครับ ซึ่งผมก็กด X ค้างนะครับ แล้วก็ Turbo นะ นี่นะครับ ผมกดค้างนะครับ สังเกตที่ไอคอนตีธรรมดาของ ผมนะฮะ มันจะสั่นแล้วมันก็จะกดรัวเพียงแค่ผมกดค้างนะฮะ ทำได้แค่สองรุ่นนะครับ คือรุ่น เก้าสองหนึ่งแปด แล้วก็ เก้าสองสองศูนย์ นะครับ แล้วก็นะครับทีเด็ดของจอยอ่าตัวรุ่นใหม่นะครับ ได้แค่สองตัวนี้นะครับ คือ เก้ สองหนึ่งแปด นะครับ แล้วก็ เก้าสองสองศูนย์ นะครับ จะมีฟังก์ชันหนึ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ คือฟังก์ชัน macro นะครับ ซึ่งทางร้านเราเนี่ยก็ทำไกด์ไว้แล้วนะครับ เบื้องต้นก็วิธีการเซตนะครับ โดยปุ่มที่ตั้ง macro ได้ก็คือปุ่ม เอส หนึ่ง ถึง เอส สี่ นะครับ ก็คือ สี่ ปุ่มนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองให้คร่าวๆนะครับ วิธีผมก็ทำไกด์ไว้แล้วนะครับ สมมุติว่าผมจะตั้งคำสั่งที่ปุ่ม เอส หนึ่ง ก็คือปุ่มข้างๆตรงนี้นะฮะ ผมก็กด เอส หนึ่ง ค้างบวก Start นะฮะ แบบนี้นะฮะ อ่า สังเกตที่ไฟที่ปุ่มจอยนะฮะ ตรง สี่ ปุ่มนี้นะฮะ มันจะกระพริบ ก็คือมันให้เราป้อนคำสั่งเข้าไปเพื่อเซฟนะครับ ผมจะป้อนคำสั่งโดยการกด A และ B นะฮะ A แล้วก็ B นะฮะ แบบนี้นะฮะ แค่นี้แหละครับ แล้วเราก็กดเซฟนะครับ เซฟก็เหมือนตอนเปิดนะครับ ก็คือกด เอส หนึ่ง แล้วก็ Start นะครับ อ่า มันก็จะเป็น อ่า ไฟค้างแบบนี้นะครับ คือมันเซฟแล้วนะครับ การทำงานของ macro ก็คือมันการเป็นการวน loop นะครับ หมายถึงว่าถ้าเรากดค้างเนี่ย สองปุ่มนั้นก็จะกดอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ ผมตั้งไว้ เอ บี เนี่ย มันจะกด A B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  อยู่อย่างนี้นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองให้ดูคร่าวๆนะครับ ผมจะตั้งตรงนี้ไว้เป็นแชทในเกมนะครับ แล้วก็ แล้วก็ B นะครับ เป็นตัวปิดแชทนะฮะ อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วผมก็กด กดตรงนี้นะฮะ เอส หนึ่ง ครั้ง เห็นไหมฮะ มันก็จะเป็นการทำมาทำการ macro นะครับ วนซ้ำคำสั่งเดิมนะครับ ซึ่งตั้งได้สูงสุด สิบ ปุ่มนะฮะ อันนี้ผมตั้งแค่ สอง ปุ่มนะครับ จะให้มันวนไปทุก สิบ ปุ่มก็ได้นะครับ ทำได้เหมือนกันนะครับ อ่า อันนี้ก็ลองใช้งานเล่นดูได้นะครับ มันเป็นฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามาในจอย iPega รุ่นใหม่นะครับ และก็การเชื่อมต่อกับ พี ซี นะครับ ทำได้โดยต่อสายแล้วก็ไร้สายนะครับ วิธีผมก็เขียนไว้ในไกด์ รายละเอียดของสินค้าแล้วนะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับ ส่วนวิธีกดนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ผมจะสอนในวิธีกดแบบไร้สายก่อนนะครับ ไร้สายเนี่ย ถ้าซื้อตัวนี้จบเลยนะฮะ เพราะว่ามี receiver นะครับ receiver ก็ทำหน้าที่เสียบเข้าไปที่พอร์ต ยู เอส บี ของคอมนะครับ เปิดจอยนะครับ เปิดจอยโดยการกด แอล หนึ่ง แล้วก็ปุ่ม Home นะครับ ก็คือ แอล หนึ่ง ค้างแล้วก็ปุ่ม Home นะครับ ก็เชื่อมต่อเล่นได้เลยนะครับ มันก็จะเชื่อมต่อแบบ X input นะครับ X input ก็คือคิดง่ายๆก็คือถ้าจอยไหนรองรับจอย Xbox เนี่ย จอยนี้ก็เล่นได้หมดเลยนะฮะ ประมาณนั้นนะฮะ ส่วนจอยตัวอื่นนะครับ ผมแนะนำให้ต่อสายตรงนะครับ ต่อสายตรงก็คืออ่าเราใช้สายชาร์จเราทั่วไปเนี่ยแหละฮะ ที่เขาแถมมาเนี่ย เสียบเข้ากับตัว ยู เอส บี port นะฮะ แล้วก็ระหว่างที่เราจะมาเสียบจอยเนี่ย ให้เราทำการกดปุ่ม R ค้างนะครับ กดค้างไว้แล้วก็เสียบเสียบเข้ากับจอยนะครับ แล้วก็ปล่อยนะฮะแค่นี้มันก็เชื่อมต่อแบบสายแล้วครับ ซึ่งแบบสายเนี่ย ก็จะเหมือนตัว ยู เอส บี นี้นะครับ คือ X input นะครับ X input นะครับ ก็สามารถเล่นกับเกมใหม่ๆได้ สมัยใหม่ได้นะครับ ประมาณนั้นนะฮะ ส่วนใครที่เชื่อมต่อผ่านบลูทูธเข้าไปใน พี ซี นะครับ ใน พี ซี นะฮะ ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเกมบางเกมมันจะไม่รองรับนะครับ คือสามารถเชื่อมได้แหละ แต่เข้าไปเล่นแล้วปุ่มมันจะไม่ตรงกับ ปุ่มในเกมนะครับ ซึ่งถ้าเราสมมติเรากดปุ่มหนึ่งมันก็ไปติดอีกปุ่มหนึ่งเงี้ยนะครับ ผมไม่แนะนำนะครับ ต้องเชื่อมต่อแบบ X input เท่านั้นนะครับสำหรับเล่น พี ซี นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการรีวิวจอ iPega รุ่นใหม่นะครับ เป็นรหัส เก้าสอง นะครับ เก้าสองหนึ่งเจ็ด เก้าสองหนึ่งแปด เก้าสองสองศูนย์ นะครับ รุ่นใหม่ของทาง iPega นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวจอยนะครับ ดีขึ้นทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะทั้งวัสดุนะครับ ฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามานะครับ แต่ราคาก็ไม่แพงนะครับ ก็หาซื้อได้จาก Shopee Lazada นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เราเราก็จะหา gadget มารีวิวแบบนี้นะครับ รีวิวง่ายๆนะครับ เพื่อให้ลูกค้าได้เข้าใจในสินค้าก่อนตัดสินใจซื้อนะครับ ขอบคุณครับ